เพื่อนยิบไปวิบเลยนะครับผม
แล้วตีมี่เดินมาจังหวะนี้หยานเปิดนาทีสวนไป
ลำครับ
ลำครับแล้วลำครับ
ลำครับ
แล้วตีมี่เสียฟิกครับแล้วเสีย first blood ครับผม
ได้มาเฟิร์สบัตโอ้ ย
อ่าตรงนั้นแล้วคีร่าเข้ามาย่ำจังหวะนี้
เปิดไฟครับ โดนครับ
ล่วงไปเลยครับมวย แล้วคีร่าย่ำต่อ
อัดโดย
หยานเหลือเพียงแค่สองข้อแล้วเกือบหลับแล้วตีมี่พุ่งต่อแต่
เหลือคอเกือบหลับหลับไหมครับ
damage ปิดไม่พอครับ
เปิดไปบอเออโห เลนล่างจะไฟกันไหมครับ
แล้วต้นไม้ตกมาตอนนี้ มวยมามวยงัดแล้วไถครับแต่มีชุบครับผม ยังมีชีวิตที่สองฟื้นขึ้นมา damage ปิดไม่เพียงพอครับ แล้วตีมี่เสีย flick ครับผม
แล้วให้
ในเลนล่างจังหวะนี้เหมือนจะหา fight หรือเปล่า
ได้ไหมครับ
แล้วต้นไม้โดนมาโดนย่ำจังหวะนี้แล้วโดนคีร่า burst ตายไปครับสจวตก็โดน
นะครับเนี่ยตานี้
แล้วฉีผลักจังหวะจังหวะนี้เหลือเพียงแค่ครึ่งหลอด
เอาไงครับ
แล้วฉีถ่ายเข้ามาหลับเลยครับผม
ดูนะสกิดกันเล็กน้อย
แล้วเหมือนจะได้ป้อมกลางไปคีร่าเข้ามาย่ำจังหวะนี้ต้นไม้ burst หายไปเลยครับผม แล้วไฮโน่ยืนปากดดันอยู่จังหวะนี้คีร่าเข้ามา
โดนกดนะครับ
แล้วขีบเข้าครับตีมี่เข้ามา stun แล้วฉีเข้ามาผลักสองจังหวะนี้
ระวังโอ้โห
หลับไปถึงสามครับ แล้วตอนนี้สีเขียวเหลือกันครบครับแล้วคีบเข้าน่าจะจบเลยครับแล้วแต้มแรกเป็นของสีเขียวครับผม
แล้วก็ โต
ตอนนี้เอเซนก้ายัดไปโดนงัดเข้ามาตอนนี้เอเซนก้าเหลือเพียงแค่ข้อเดียวแล้วเสีย flicker ไปแล้วครับ
บอลเลนลำ
ตอนนี้ฟอร์เรนลามาฟอร์เรนลามาแล้วโดนกิลเดอร์ stun สามครับแล้วฟอร์เรนยังลำอยู่ลำลำอยู่ยังลำอยู่แล้วจังหวะนี้ตายเข้าไปครับลิงเข้ามาช่วย ไม่มี ultimate ครับ ไม่มี flicker ด้วยน่าจะรอดยากครับอย่างนี้
เอเลนดอร์โดนยก
แอนดอร์มาแล้วโดนยกเข้ามาเอเซนก้าหายไปก่อนหนึ่งครับแล้วยังเหลือฟอร์เรนอยู่ด้านหลังแล้วฟอร์เรนมาปาดอกไม่โดนครับแล้วเหมือนจะหลับไปเลยครับผมเป็น
ดอกว้าวนะครับ
double kill ของเอรันดอร์มี ultimate อยู่ครับแล้วจังหวะนี้โดนมามาโดน slow ครับโดนมาแดง slow อยู่ แล้วจังหวะนี้เอรันดอร์เข้ามายิงยิงแล้วหลับไปเลยครับทางฝั่งของฟอร์เรนติโนเอรันดอร์เข้ามายิงจังหวะนี้
กิลเดอร์ยิง
โดนกิลเดอร์ stun ไปแล้วเข้ามา flicker โดนเขา stun เข้าไปสามครับแต่เอรันดอร์โดนสวน damage ปิดไม่พอครับผม แล้วเกือบจะตายทั้งทีมเดียวนะแล้วตรงกลางครับผมเป็นอีกหลับไปก่อนครับ หลับไปพร้อมกิลเดอร์แต่ฟอร์เรนลำครับแล้ว flicker ครับผมจังหวะนี้
โอ้
ลาวิวหลับไปเลยครับ อยู่ แล้ว
ลำครับ
เอาอันนี้เข้ามาช่วยยังลำอยู่ครับ แล้วมีเพื่อนเข้ามาช่วยวูคองเข้ามาทุบแล้วเฮอริเคนวอลจังหวะนี้แต่ไม่ได้ครับเพราะว่าฟอร์เรนแต่ damage ไม่พอครับผมหลับไปก่อน แล้วแลกกันไปกับโซโล่ครับผมหลับเหมือนกันแล้วโดน
แล้วลิงเอาไงครับลิง
stun มาของลาวิวหนีไปก่อนครับแล้วกลางเฮอริเคนวอลมาโซโล่เข้ามาค้ำแล้วเฟนิกหลับไปก่อนครับ แล้วเอ็นดอยังยิงอยู่ยิงอยู่แต่ลิงเข้ามาทุบส่วนครับผมแล้วมาจ้าเข้ามาโกดวอลเข้าไปจังหวะนี้ลิงหลับไปเหมือนกัน
ลิงผมก็จุ๊บ
ทางของสีเหลืองเหลือแค่สองครับเหลือฟอร์ยังไง แล้วมาจ้าเราก็ไปเหลือสามแล้วฟิกเกอร์ฟิกเกอร์มาแต่โดนเฮอริเคนวอลสวนเข้าไปโตโร่เข้ามางัดจังหวะนี้ฟอร์เรนเกือบหลับครับแล้วก็โดนโดน stun ไปฟอร์เรนโดน Hurricane Wall สวนเข้าไปแล้วหลับเลยครับจังหวะนี้
ลำแล้ว อีกแล้ว
แล้วจังหวะนี้กิลเดอร์ก็โดนเข้าไปครึ่งหลอด มาจ้าเข้ามาจังหวะนี้ลิงเข้ามาทุบ แล้ว damage พอไหม
ทุบ
แล้วกดแข็งอยู่จังหวะนี้แล้วหายไป แล้ว เหมือนกันครับค้ำอยู่ตรงกลางครับ แล้วโดนยกล้อเข้าไปลิงเข้ามาทุบจังหวะนี้แล้วเอนดอร์ยิงสวนเข้าไปหลับครับผมโดนลาวิวเอนดอร์สอง carry แล้วยิงป้อมแล้วคีบ แล้วไม่มีคีบครับแต่ยิงสดครับ แล้วยิงสดครับ จังหวะนี้แวนการ์ดเข้ามาน่าจะจบเกมแล้วเป็นชัยชนะของสีเขียวด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ครับผม ครับแล้วให้ไฮโน่มายืนกดดันแล้วฉลามลาเข้าจังหวะนี้เอรันดอร์เหลืองเพียงแค่ข้อเดียวครับแล้วสกัดได้ดักเซเลอร์ไปแต่เอรันดอร์หลับไปก่อนแล้วตอนนี้ยังเหลือสกัดอยู่ สกัดโดนฉลามด้วยเหมือนกันแล้วเพต้าเดินมาหา พร้อมกับคาเฟ่หมิงจังหวะนี้ฟิกเกอร์ผลักเข้ามาแล้วจังหวะนี้โดนไล่เข้ามาไม่น่ารอดครับผม แล้วฉลามโดนไล่จังหวะนี้ทันไหมแล้วหลับไปเลยครับโดนรอยิงครับผมเดี๋ยวจะป้อมกลางกำลังจะแตกแล้วเดอะบอลเลอร์เข้ามา
ไม่ทันนะครับ แม่
และเลนล่างกำลังจะมาครับเอรันดอร์เข้าไปยิงจังหวะนี้ไฮโน่เกือบหายครับ แล้วจังหวะนี้ฉลามเข้ามาแต่หายไปเองครับผม โดนสวนเข้ามาคาเฟ่ยิงเกือบหลับครับ แล้วจังหวะนี้สกัดเข้ามาทุบแล้วหายไปเลยครับคาเฟ่ยิงเลเซอร์แล้วเดอะบอลเลอร์เข้ามาโดนสามตัวแล้วเฮอริเคนวอลเข้าไป stun แต่ได้จังหวะนี้จะจบเลยหรือเปล่ามีแวนการ์ดเข้ามาแต่ทางฝั่งของสีน้ำเงินเจ็บมากครับแล้วคาเฟ่เข้ามายิงป้อมจังหวะนี้แตกไหม
แบบไหม
แล้วจบครับผมเป็นแต้มแรกเป็นของสีน้ำเงินครับ
โอ้ สุดยอดจริงๆ นะครับเพื่อน
แล้วตอนนี้เหมือนจำนวนคนออกสีน้ำเงินจะเยอะกว่าแล้วสไลด์กิ้งหน้ามาต้นไม้พุ่งเข้าไปจังหวะนี้โป๊ะเอากดตีแล้วต้นไม้ครับผมยืนไม่กำลังจะตายครับแต่ยังรอดอยู่ครับ
รอดครับ มูลาโดนขัด
แล้วโดน stun เข้ามาจังหวะนี้แล้วโดนตกเข้าไปสวนไปแต่ ulti ยืนไม่ไหวครับ damage มีขา skill ไปแล้วหายไปเลยครับมาบองลีเลน่าแล้ววิกองจะหายตามไปแล้วต้นไม้ค้ำอยู่ดาโดน damage ของลาวิวแรงเกินไปครับหายไปสามครับ แล้วตอนนี้มูลาเข้ามาสับลาวิว flicker หลบครับ อันนี้ยังเหลือยีน่าอยู่ตรงนั้นเหลือเพียงแค่มูลาดคนเดียวครับ แล้วโดนยิงหายไปครับ
เรียบร้อยครับ
แต้มที่สองดูเหมือนจะเป็นของสีน้ำเงินครับ และก็จบไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ฝ่ายน้ำเงินบีเป็นฝ่ายชนะครับผม ทาชิโรมนะ
อ่าแต่เขาปวดป่าปวดป่าเข้าไปแล้ว
แล้วมาบุกถึง buff ฟ้าแล้วงั้นมาจังหวะนี้
เอาเอาละเอาเออเอาเข้าไป
เรือเหลือครึ่งหลอดครับ
ชกเข้าไปเออมวยชกไปอะไร
กำลังเติม damage อยู่แล้วฮายามาเติมได้เป็น
อ่ะ เออเอ้ยเอาเข้าไปโตโร่ก็มาช่วยเพื่อนไม่ทันนะตอนนี้ต้อง
first blood ครับ ใช่ครับด้านล่างก็บวชเหมือนกันรอเลี้ยวเปิดวงมาจังหวะนี้เอนโซงัดมวยเข้ามาโดโตโร่แล้วโตโร่หลับไปก่อนครับสกัด
เออเอาเขา เอ้ยสกัด
รอเลี้ยวยังลำอยู่แล้วลำอยู่
เพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อน
แล้วมวยหลับไปก่อนครับฮายาคุณไอบิดมาแต่โดนขัดไปก่อนครับ
โอ้โหโอ้ย
รอเลี้ยวได้เป็น double kill ครับผม
โอ้ยโอ้โห ยทำ
ใช่ครับไฮยาเตะคู่ในบิดสวยมากครับแต่ว่าเอนโซก็ขัดได้ครับ
ใช่ครับผม
อันนี้มาบุก buff แดงอีก
เอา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 บัฟแดงใครไม่รู้แต่ข้าเออ
แล้วเดินเดอะบอลเลอร์ผลักสองครับเมื่อกี้
โอ้ยเข้าไปอาตาเชียติเข้าไปช่วยช่วยเพื่อนจะช่วยเพื่อนอะรอดรอดฮะดูเหมือนจะรอดเปล่าจะรอดเปล่า
แล้วรอเลี้ยวยังลำอยู่
โอ้แม่รอเลี้ยวดิไม่ไม่เว้นจริงๆแล้ว
แต่โดนลากกลับมาครับตอนนี้
เอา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 สกัดจะช่วยเพื่อนได้ไหมดูเหมือนจะไม่ได้ต้องเอาตัวรอดแล้วสกัดหนีไปนะหนีไปฮะเราไม่มีอันตีต้านซีซีแล้วตอนนี้สกัดหนีไปฮะ
แล้วไล่ต่อ โดนเกี่ยวมาแล้วไม่น่ารอดครับแล้วหรือเปล่ากดโล่มา
เอาเข้าไปเออเอนโซเอนโซ โอ้โอ้ยโตโลโตโลตามโตโลตาม
แล้วฟิกเกอร์แล้วตามครับตามสุดครับผม
โอ้โอ้
แล้วเหมือนจะเลขไปสองต่อหนึ่งครับด้านล่าง
โอ้ยเมื่อกี้ฉลามมันเอาเอนโซไปด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับ
เออโดนแล้วโดนแล้วฮายาเตะฮะ
อายาเตะโดนไล่มาจังหวะนี้พยศกดสองสวน
ระวังฮะระวังฮะระวังฮะจูริเกต
ผู้ในว่าตีดักเลเยอร์ฉลามเข้าไปจังหวะนี้
เอาเอาโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยนกสาระไปแล้วฮะฉลามไปแล้วฉลามแล้วดูจริงๆฮะ
โดนป่าเข้าไปแล้วไม่รอดครับ
เอ้ยเอ้ย ตัวเองเห็นแล้วเห็นหรือเปล่า
ทันไหมเห็นทันไหมแล้วมีเดอะบอลเลอร์จังหวะนี้พลิกขวาเข้ามา
แน่นอนมาแล้วเข้ามาเข้าไป เอาไปแล้วเนี่ยน้องทันไปแล้วก็ไปแล้วเอาเอาได้หรือเปล่าเมื่อกี้เอาไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับแล้วโดนเกี่ยวทาชิมาจังหวะนี้
เออเอ้ยตาจิ ตาจิเมื่อกี้ดู
ทาชิจะรอดไหมเหลือเลือดข้อเดียวแล้วไม่รอดครับ
มารอรอ เอากูใน
ผู้ในบิดสวนมาจังหวะนี้
เอ้ย เอ็กซ์คิว ผมตีเร็วโอ้มา
แล้วสกัดแอบอยู่จังหวะนี้พุ่งไปหาสกัด
อะเจอตัวเอง
พุ่งไปหาฟจวดแต่ฟจวดโดนตีหลบ
เอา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  เอาเอาจะตายเองนะ
แล้วตายเองครับผมนะครับทางของสีฟ้า
ร้อยครับ จะเข้าหรือเปล่าจะแย่งหรือเปล่า
แล้วตายที่เข้าไปกลางวงจังหวะนี้เดินเดอะวอเตอร์
เอาละเอาละโดนปักแล้วตาตะขึ้นนะโอ้แต่โดนลุมกันซื้อมา
มันไม่ไหวครับด้วย
น้ำมันหน่วย
แล้วมาถึงสามครับ
เอ้ยเอ้ยเข้าไปฮะแต่โดนโซ่เหวี่ยงเข้าไปตอนนี้เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่
แล้วเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาปิดจังหวะนี้แต่มันไม่ทันครับ
ไม่ มาแล้วมาแล้วโอ้ยมวย
แล้วมวยเข้ามาไถ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วครับตาจีตาจีตาจีจะจวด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 
ด้านล่างครับหล่อเลี้ยวมาเปิดวงอันตีกลางวงจังหวะนี้
อ่าเออเออจะทำยังไงฮะรอเลี้ยวนะรอรอดับรอเลี้ยวนะ
ลำอยู่แล้วคุณนายบิดมาแต่จังหวะนี้โดนขาดไปก่อน
เราก็ไปเอ้ย
แล้วเหมือนจะพลาดครับผม
เอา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 ไม่ได้จะรอดฮะ
เชียบฉลามครับ
เออเออเออตีกันเองฮะตีกันเองฮะตีกันเลยตีกันเลยอ่ะเอาเอาเอาอีกคนนึงเลี้ยงเลือดอีกคนนึงก็เอาอีกคนนึงเลี้ยงก่ออ่ะเอาเข้าไปเออตีไปแต่
จังหวะนี้คู่นี้ยังไง แล้วเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมีฟ้ามาช่วยจังหวะนี้โดนเกี่ยวมาไม่รอดแล้วแน่ครับ
เอาเอาเอาเข้าไปอะ เรียบเรียบจะรอดเปล่ารอดเปล่ารอดเปล่าโอ้โหโดยการที่พี่แกถือตัว
ใช่ครับแล้วเกี่ยวมาโดนไฮอาเตะจังหวะนี้
โอ้ยเอ้ยดึกเข้าไปเออดึกกลับไป
ผู้นายบิดมาแล้วไม่รอดครับ
เอาฉลามฉลามเอาก็ต่อไหมเอ็นเตนโซหนานะเอ็นโซหนานะ
โอ้บอลเลยเข้าไป
เอ้ยเอ้ยแบบดำ damage ไม่ได้ฮะดูเหมือนว่าทีฝั่งนู้นเขาหนาเกินไปฮะตาจี้ตาจี้พยายามปาดตาจี้พยายามปาดต้องถอยก่อนจะกัดรับรับตีได้แต่ก็
หล่อเลี้ยวยังลำอยู่ครับหล่อเลี้ยวยังลำอยู่
เอ้ยโอ้โห true damage กระจายกระจาย
แล้วคลิปเข้าแวนการ์ดเข้าแล้ว
ตาจีตาจีไม่น่าจะรอดฮะ
แล้วชัยชนะในเกมแรกเป็นของสีฟ้าครับผม
โอ้โห เอาไปรอดนี่ยากเหมือนกันนะ
แล้วจังหวะนี้เทนหลับไปเลยครับ
เอน่านี่ดูเหมือนจะรู้นะ
แล้วยกมาจังหวะนี้
เอาเข้าไปเยนะเออโอมาเข้าไปต่อฮะโอแต่เข้าไปไอ้คิวตายไปโอ
อุ้ยแล้วโอมาเข้าไปต่อแล้วจังหวะนี้คิวแล้วก็ฆ่าไปครับแต่แลกกับ้
้ โอ ย
ชีวิต
ดักอยู่ในใจตัวเอง
แล้วเท ตอนนี้โอมาพุ่งเข้ามา
เอ้ยเอ้ยก็เอ้ยเอ้ยเอาซ้ายไปแต่ไม่มีไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนนะไม่มีเพื่อนนะต้องถอยก่อนดูเหมือนว่าทางฝั่งสีฟ้านี่น่าจะเยอะ
รอลาดูแล้วตอนนี้หน้าคอได้ด้วยครับ
เออเออเข้าไปฮะดาคอสเราไม่รอดนะดาคอสเราไม่รอดนะแต่ดูเหมือนว่าทางฝั่งสีฟ้าแค้นะแค้นะเอามานี่ฮะมานี่ก่อนฮะหยุดก่อนไปไหนก่อนฮะไปไหนไปไหนไปแต่
เอางอมังกรมาก็ต้องแลกกับชีวิตแล้วจังหวะนี้หายไปเป็น double kill
เอ้ยเอ้ยเอ้ยก็ได้ป้อม ได้ป้อมเข้าได้ต่อไหมเออ โอ้ย เออ
เดี๋ยวด้านบนจังหวะนี้ยังไงยีน่าตัวเดียวทุบเข้าไปแล้วเกือบหลับแล้วหลับไปเลยครับ
เออเอ้ยโอ้โห โอ้ ตามที่ผมบอกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเมื่อไหร่ที่แล้วเรายิงตีมาจังหวะนี้โดนเลย
โอ้ยเข้าไปอ่ะโอ้ย
โดนลิเลียแล้วจังหวะนี้น่าจะรอดยากครับ
โอ้โห โอ้ยรอเอ้ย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 เตะเตะกันเพื่อนเตะกันเพื่อนไม่ไหวอะ
แล้วรอดไหม เฮ้ย ไม่ไหวอยู่ดีครับแล้วรักเพื่อนครับตอนนี้เหมือนจะไปด้วยตัว
โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
นี่ครับแล้วโอมาดักอยู่ยังไงจังหวะนี้
โอ้ยเออเข้าไปเออไปร้อนมาแล้วไปร้อนมาแล้วไปร้อนมาแล้วเข้าไปเข้าไปครับ เข้าไปครับ skill ulti ปังเอ้ยตายตัวเมื่อกี้นะเกือบไปแล้วโอ้มาแล้ว
แล้วปาตันรัวๆ แล้วตรงนั้น
ตรงนั้นเออเตนเอาไม่รอดฮะ
ไม่แล้วอันตีลาวิวมาอีกแล้วแล้วโดนครับผม
เอ้ย ulti เอาเอา ulti ลาวิวปือปืนนะไปแล้วไปแล้วกลับบ้านนะฮะ
โดนอยู่ในพุ่มแล้วใจเห็นไหม แล้วโดน
เอ้ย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 เทเทมา
แล้วเอาเทนมาด้านหลังจังหวะนี้
โอ้มาแล้วเอาลิเลียน่าอีกแล้วลิเลียน่าไปสองรอบฮะหมุนหมุนนะหมุนนะหมุนนะ
แล้วหลับไปเลยครับ
ลูกกลางลูกกลางฮะเอาต่อไหมเอาต่อไหม
ไวโอยิงอยู่ไวโอยังยิงอยู่
โอ้โหยิงฟรีฮะ เลียนหน้าเข้ามาเติมเทเข้ามาตามหลังฮะเข้าไปครับจะต่อไหมจะต่อไหมจะต่อไหมอ่าไอ้คาลิเบอร์เข้าไปแต่ไม่สะทกสถานนะ
เสียส่วนของลาวิวไปแล้วอันนี้ไถเข้ามาโอมาสวนเข้าไป
แล้วไปแล้วเตะไหนครับป้อม เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอมาเอ้ยเอ้ย
สตันแต่ไม่รอดครับโดน
ฝั่งนู้นก็มาสี่ตัวนะระวังนะเอ้ยเมื่อกี้โอ้โหเข้าไปโอมาเข้าไปสตันนะ
แล้ว เอ็กคิว ปิด damage ไปครับผมหลักพันแล้วครับ
อ่าประมาณสองพันแล้ว โอ้ยโอ้ยลีเดน่าอีกแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวตอนนี้นาโคสเหลือเพียงข้อเดียวแต่ยังรอดอยู่
ครับ เอาเข้าไปฮะเข้าไปแล้วเอ็กคาลิเบอร์
แล้วเทนหลับไปก่อนครับโดน damage ของลาวิวแล้ว
เอาเอาหลัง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 เอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ไฮโน่กันใช่ไหม
ทูเลนกลับมาปิดด้านหลัง ทัน ใช่ครับทันเดอร์เบิร์ดฟ้าแต่สีแดงเสียเพียงแค่คนเดียวครับ
โอ้ยเมื่อกี้ ก็เอ้ยสกีดนิดนึงโอ๊ยเมื่อกี้อ้าวอ้าวอ้าว
เอาแล้วโดนสวนเข้าไปจังหวะนี้
ทูโน่สวัสดีสวัสดี
แล้วเจอหน้าลาวิวอย่างนี้ทันเดอร์เบิร์ดเข้าไป
เอาอันติเอ้
รอดยากครับ
ยไปเรียบร้อยอะก็เอาไฮโน่ต่อไหม
เจอไฮโนต่อจังหวะนี้กดทันเดอร์เบิร์ดเข้าไป
ก็เอาเอาก็ไหลต่อครับไปครับ โอ้
เป็น double kill จังหวะนี้
ไปใกล้ๆกันนะพี่แกเอาจริงนะ
คอเข้ามางั้นครับ
เอาพี่แกเอาจริงนะลิน่าเออเข้าไปสองโอ้โอ้หมุนหมุนหมุนเข้าไปเอ้ยเอาไปอีกตัว
แล้วเข้าไปทุบแล้วมาตันหนึ่งสอง แล้วเป็นคิวของโอมาอีกแล้วครับแล้วจังหวะนี้เข้าไปล้วต่อ
เอา โอ
หลับไปครับต่อลีดาน่า
้ดาคอนเข้าไปปาดสวยงามมาเมื่อกี้
จะกันยังไงครับสีฟ้า
มาจะกันได้นะโอ้เข้าไปถูมาสตันโอ้ยสตันหล่นโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
แล้วเข้าไปนี้โอมา โอมา ปาตันไม่อยู่ครับ
เดี๋ยว
แต่ยังรอดตีลาวิว
เอาลาวิว เอาไปแล้วเก็บกิ๊
ครับแล้วนะเขาเข้ามางัดไม่โดนนะผม
เอ้ยอะไรไม่โดนนะ ย้อนเวลากลับไปดีกว่า
แล้วเลือดป้อมเหลือแค่นั้นโอมาเข้ามา
โอมาเข้าไปครับ
จังหวะนี้เข้ามาประกัน
ก็จะตันนะเอาไปเออเอาเข้าไป
แล้วเพื่อนไม่อยู่แล้วเพื่อนไม่อยู่แล้วหลับไปก่อนครับ
เมื่อกี้ป้อมไม่มีคีปนะ
แล้วไบรอนเบิร์เข้าไป
เอาเอาเอาโอ้ย
กดแข็งสวนเข้ามาจังหวะนี้แล้วล้มเองครับ
โอ้โหไปรอดนะต้องสั่งเบยไหมแต่โอมามาแล้วครับมาแล้วจ้ามาแล้วครับสตาร์หน้าหมุนหมุนหมุน
แล้วนาคอรออยู่จังหวะนี้
เอ้ยเข้าไปฮะ
หายไปก่อน ลาวิวยิงตีลาวิวฟิกออกมา
ยัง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 นาคอนนี่เมื่อกี้เก็บใครไปได้ไหมเมื่อกี้ผมเห็นรู้สึก
แล้วโดนลำเล่เข้าไปครับ
ไปไวโอยิงแรงเหลือเกินไอ้กัน
แล้วนาเข้ามาล้วงด้านหลังผลักไป
เอาเอาเอาเยน่าเข้าไปเออ
แล้วไวโอยังฟรีอยู่จังหวะนี้ล้ม้ไปแล้วไม่รอดครับไฮโน่เสียไปสองครับ
โอ รอดปะโอ๊ตตันเดอร์เบิร์ดครับไปยังไม่ยังรอดครับ
แล้วลาวิวกำลังจะหลับ
โอ้ยเมื่อกี้เอ้ย
จังหวะนี้แล้วยีน่าหลับไปสองครับ
แต่เยน่ายังแลกมาได้นะ
แล้วแลกกันอีกแล้วครับเทนไปเลยครับเอ้าแล้วตัวเองโดนคีปตีตายครับ
เอาเอาเอา เอาตัวเตียงคิดตรงไหนฮะแล้วทำไมยืนยืนนิ่งมาเลยอ่ะ
เอ้า
ทำไมยืนนิ่งมาเลยฮะ
สีฟ้าน่าจะมีปัญหาครับผม
เอายืนนิ่งมาเลยฮะ
แล้วแวนการ์ดเข้าอย่างนี้
อ๋อนี่นะ
สีแดงเป็นฝ่ายชนะไปครับ ทำให้ตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ
โอ้ยแข็งแล้ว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 แข็งแข็งฮะเตะเอาเอาเข้าไปฮะจะเอาต่อไหม
แล้วโดนแช่มาแต่โดนตันเหมือนกันครับโดน แล้วโดนยกมาในจังหวะนี้แต่ตายเอ้ง
โอ ย เอ้ยแข็งไปแล้วฮะ
แล้วโดนแช่แข็งแล้วครับตอนนี้อเลเตอร์
มีหน้าครับมาต่อครับมาปั่นฮะปั่นต่อไหมเอาต่อไหมคลิกสกิลไม่ตายฮะ
damage ไม่เพียงพอผมแล้วโดนยกมาครั้ง
เอาช่วยเพื่อนนะเดี๋ยวต่อยก่อนไหมเออไม่รอมีน่าจะเข้าหรือเปล่าเขาไปรวบฮะเขาไปรวบฮะ
กระโดดมาตอนนี้ชนไปสอง
เออเออเดี๋ยวเสียแก้แข็งฮะบัตเตอร์ไฟไหลไหลครับ เข้าไปแล้วบัตเตอร์ไฟเอาได้ฮะ จะไหลต่อไหมเอาต่อไหมสกัดชาร์จหมัดแล้วชาร์จหมัดเลยครับเข้าไปต่ออีกไหมเพราะว่าอาเลเตอร์เข้ามาตามหลังแล้วสกัดมาช่วยเพื่อนหรือเปล่าอาเลเตอร์เข้ามาล็อกแล้วเอาต่อครับเขาจะเอากันต่อฮะแต่มีหน้านี่ยื้อกันได้ฮะเพราะดูเหมือนว่า
โดนจับไปแล้วจังหวะนี้
passive ของนายทำงานนะปั่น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 เข้าไปฮะ
แล้วมีหน้าปั่นไม่หยุดปั่นอยู่
ดูเลือดดูเลือดดึงเลือดตอนนี้เหลือมูลาอยู่อ่ะมาแล้วครับมาแล้วครับ
แล้วบัสเข้ามาไหลจังหวะนี้แล้วไหลต่อแต่เป็น
ไหลต่อเฮ้ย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 
triple kill แล้วเป็น quad kill หรือเปล่า
เอาเมกาเมกาไหมเมกาไหมตัวสุดท้ายแล้ว เอาเปล่า เอาเปล่า
เอา
เอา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 จริงเอาจริงด้วยครับเอาจริงครับเอาไปตาย
แล้วอันนี้บัสมาแล้วไหล damage ไม่พอแต่ไม่มี damage มาเติมครับ
อืมดึงมาปั่นดึงมาปั่นนะมูลาจะหาทางเข้าฮะแต่ดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสีย flicker ครับผม ฉลามฉลามจังหวะนี้
เอาแล้วเอาแล้วฮะ
แล้วหายไปแล้ว
แล้วเมื่อกี้โอ้เอาแล้วฮะเอาแล้วไวโอ
แล้วฉลามดำน้ำมาไม่มี flicker จังหวะนี้
ไวโอต้องเสียคิวแล้วบัตเตอร์ไฟมาแล้วครับจะช่วยเพื่อนไหมไม่น่านะจะช่วยเป้าจะช่วยเป้าไม่ช่วยฮะ
เสีย
จะจบได้ไหมมูลาเข้าไปโดนล็อกฮะโดนล็อกเรียบร้อยครับเดี๋ยวเสียวางอันตีเกียร์กิฟเกียร์กิฟเกียร์กิฟได้ไหมเกียร์กิฟได้ไปได้ไหมเอ้ย
แล้วตอนนี้เข้ามาโดนจับล็อก แล้วเกี่ยวแล้วทำไมแล้วคลิปเข้าจังหวะนี้เทวยิงเทวยิงเทวยิงแล้วเป็นทางด้านของสีฟ้าครับผม
โอ้ย
ครับ
ลังเลลังเล
และเกิดการ
นะครับเปิดโอนาคอสแย่งได้นะครับโอเกิดไปครับ
fight กันเกิดขึ้นนะครับโอ้โห ยังไงยังไงยังไงตอนนี้ first blood ไปแล้วเรียบร้อย
เปิดบัตรนะครับบิโลได้นาคอสนะครับ
สกัดได้เก็บทางของคาเฟนี่และเอนโซได้เก็บทางสกัดคืนนะครับผม
ได้ใส่นะครับแม่แล้วเข้าไปครับบอลอติ
และ เข้าไป ulti เรียบร้อย
ได้ไหมครับเก็บไปแล้วหนึ่งครับ
เรียบร้อยเก็บทางของคาเฟนี่ไปและยังไงมีนากด ulti ไปจะได้สองไหมครับ
เอนโซได้ครับเอนโซ
ยังไง
ตรงนี้
แต่ทางสีน้ำตาลออกันอยู่สามคน
มีหน้าเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วนะครับตอนนี้ปาไปแล้วไฮโน่โง่แล้วเอ้าแล้วมันตีป้อมกันแล้วเฮ้ย
และดูนะเอาตีป้อมกันแล้วเอายังไงเอาและเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหสีน้ำตาลฟ้าคว้า
เอาแล้วป้อมแตกไม่ไหวแล้ว ฟรีทำตัวน่าน่ากินหรือเปล่าโอ้โหน่ากินขนาดนี้เข้าแล้วนะครับ
ไฟกันเกิดขึ้นไหม เรียบร้อยครับผมเกิดการไฟกันเกิดขึ้นนะครับยังไง
แล้วครับ มวยครับยะเหยนะครับโอ้โห
ยังไงยังไงเรียบ
ไปกันเลนกลางเฟนิกซ์แล้วเฮ้ยเฟนิกซ์เรากำลังจะมาช่วยหรือเปล่าเอาไปกันแล้วครับตอนนี้
เรียบร้อยเกิดการไฟกันเกิดขึ้นนะครับยังไง
เอายังไงครับ เอาแล้วครับ
เอาแล้วครับ
เปิดแล้วครับป้อมเลยครับโอ้
ทางป้อมเลยเกิดการได้เอา
ยังไงโดนลวกครับเปิดทันหรือเปล่า
ใช่ครับผมแต่ผมดูแล้วน่าจะไม่ทันนะครับ ยังไงดันไม่มีคลิปเอ้ายังไง
มาดูกันครับ ดาวยังไงครับเตียมูตีได้เปล่าตีได้ครับ
สีชมพูยังไงเรียบร้อยนะครับผมในตานี้ครับสีชมพูนะครับผมได้เก็บชัยชนะ
โอ้ โห
เปล่าอิงนิกเอ้าเรียบร้อยอิงนิกโดนเปิด
เรียบร้อยโดนเสียกับ อ่ะอ่ะ
ยังไงยังไง
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวไหวครับรอดนะครับอ่ะแล้วตอนนี้มี
ยังไง ยังไงเรียบร้อยครับหมิงได้เก็บ
มี ขอโทษครับพอดีนักพากย์เผลอแลบลิ้น
เหมือนตอนนี้ครับแวลไฮนะครับได้ออกทางเป็นเกาะสะท้อนนะครับโอ้โหเขาเป็นแท้งในตัวไปเรียบร้อยแล้วเรียกก็อสเลเยอร์เป็นของเหมือนเมื่อก่อนเลยครับแผ่นก่อน
เอาปลาหมึก ก็ต่อยไปเอ้า
อ้าวยังไงแวลไฮอ้าวเรียบร้อยการทำการรอไดป้อมอยู่นะครับ
เดี๋ยวมักเกือบเสียเอ้าโดน
ยังไงแวลไฮซอยต่อ
เหมือนแวนเราจะไม่รอนะครับจะซอยอย่างเดียวแล้วก็โดนระเบิดไปนะครับ
แวนไม่รอแล้วยังไงยังไงยังไง
เรายังไงครับตอนนี้
เอายังไงครับตอนนี้
เดลฟิตโดนเก็บไปก่อน
โอ้โหเก็บมากังก้ายังไงครับ
มาแกงก้าเป็นเมนนะครับจะเคลียร์คลิปทันหรือเปล่า
ยังไงครับเคลียร์คีทันไหมมากังก้าโดนแล้ว
แต่โดนจะเคลียร์ก่อนนะครับแกงก้าโดนระเบิดตู้มเกิด
โดนแล้วโอ้โหเรียบร้อย